สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะที่สวน คือฝนจะตกปีนี้ฝนเยอะเหลือเกินนะคะ ทั่ว จะมีแบบทั่วประเทศเลยอะค่ะ ฝนจะตกเยอะ อืม ใครปลูกฤาษีผสมนี่นะคะ เพื่อนๆต้อง ต้องปรุงดินดีๆเลยละค่ะ เพราะว่า ฤาษีผสมนี่ถ้าฝนเยอะเนี่ยเขาจะ เหมือนเป็นโรคประจำตัวของเขาอะค่ะ คือเน่าง่ายค่ะเพื่อนๆ ฤาษีผสมเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แต่ว่า ถ้าฝนเยอะๆเราต้องปรุงดินดีๆอะค่ะ ดินระบายน้ำดีๆ เพราะว่าเขาจะเน่าง่ายอะค่ะเพื่อนๆ ที่สวนนี่จะจะผสมดิน โดยใช้ นี่นะคะเพื่อนๆ เราใช้เกลบเกลบเก่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เกลบเก่าแล้วก็ มะพร้าวสับนิดหน่อยแล้วก็ใส่ เอ่อจะเป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยคอกที่ว่าหมักแล้วนะคะ ผสมเข้าไป หรือ ผสมอืม จะเป็นทรายหยาบด้วยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อให้ดินแบบโปร่งๆระบายน้ำดีๆอะค่ะ แล้วก็แกลบดำนิดหน่อย แกลบดำนี่จะช่วยเรื่องของ เชื้อราได้อะค่ะ เพื่อนๆ ที่สวนจะผสมดินแบบนี้นะคะ ที่เราปลูกฤาษีผสมกัน เนี่ยค่ะ สีนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนเยอะ แต่ เหมือนฝนเยอะเขาก็ สีสันเขาก็สวยนะคะ สดชื่น คือสีสันเขาก็งามดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นนี้ใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าเขาจะเป็น ใน ในกลุ่มเขาจะเรียกกันฤาษี ไอ้พันคองอะค่ะเพื่อนๆ คือมันจะมี เอกลักษณ์ว่า เป็นฤาษีพันใบใบใหญ่ใบโตค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ผักกาดม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนเยอะมันมันก็ดีอย่างเสียอย่างค่ะเพื่อนๆ คือ เราระวังเรื่องการปรุงดินเรื่องเรื่องของรากเน่าอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย ฝนเยอะเขาก็เหมือน จะสดชื่นได้น้ำฝนแล้วเขาจะชอบอะค่ะ เขาจะสดชื่นดีอะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ไม้ที่ว่า ไม้ใหม่ของทาง มันไม่ใช่ไม้ใหม่หรอกค่ะ เป็นตัวที่เราแยกคือสีเขากลายมาแล้วก็เราแยกกิ่งออกมา มันก็ได้เป็นเป็นสีใหม่นะคะ สวยมากค่ะ เห็นเขายังไม่เพี้ยนเลยค่ะ สีเพื่อนๆ คือพอแยกมาแล้วสีเขายังไม่เพี้ยนก็ถือเป็นเราถือเป็นสีใหม่ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ต้องคอยดูไปอีกเรื่อยๆค่ะ ว่าช่วง อีกไปช่วงประมาณปีหน้าปีอะไรแบบเนี้ย ว่าเขาจะเปลี่ยนสีอีกไหม นี่ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆฤาษีผสมเป็นไม้ที่ว่า หลากหลายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้ปลูกเนี่ยรับรองค่ะจะหลงรักมากๆเลย เนี่ยค่ะที่สวนยามเย็นนะคะ วันนี้วันนี้โชคดีค่ะ ฝนไม่ตกค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยววันหลังพามาดูใหม่นะคะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ